สารพันธรรมชาติ PODCAST สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตที่ทั้งใหญ่ ทั้งน่าทึ่งใต้ทะเลนะครับ หอยมือเสือ ใช่ครับ หอยสองฝาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ค่ะ ก็คือจะดูกันตั้งแต่เรื่องชีววิทยา ระบบนิเวศ ไปจนถึงเอ่อสถานการณ์ของมันในปัจจุบันเลยนะคะ
เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจว่าทำไมยักษ์ใหญ่ใจดีตัวนี้ถึงสำคัญและทำไมถึงค่อนข้างเปราะบางด้วย เริ่มกันที่ขนาดก่อนเลยไหมครับ ใหญ่มากจริงๆนะครับ บางทีเมตรกว่าๆหนักเป็นร้อยร้อยกิโล
ใช่ค่ะ แล้วก็อายุยืนมากๆด้วย เป็นร้อยปีได้เลย อืม ซึ่งความใหญ่กับอายุยืนเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแนวปะการังที่สมบูรณ์ แต่เหมือนว่าความพิเศษจริงๆ อาจจะอยู่ที่วิธีที่มันใช้ชีวิตอยู่ได้มากกว่าค่ะ โดยเฉพาะความสามารถที่เรียกว่าเป็นเกษตรกรพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
เกษตรกรพลังงานแสงอาทิตย์ ฟังดูน่าสนใจมาก มันทำได้อย่างไรครับ
อืม คือมันมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันที่เรียกว่าซิมไบโอซิสนะคะ กับสาหร่ายเซลล์เดียวเล็ก
สาหร่ายอยู่ในตัวหอยเลยเหรอครับ
ๆใช่ค่ะ อยู่ในเนื้อเยื่อหรือ mantle สวยๆ ที่ยื่นออกมานอกเปลือกนั่นแหละค่ะ ชื่อซูซันเทลลี่เป็นล้านล้านตัวเลย หอยก็เหมือนเป็นฟาร์มให้สาหร่ายอยู่ แล้วก็จะอ้าเปลือกให้เนื้อเยื่อเนี้ยโดนแสงแดดเยอะ
เพื่อให้สาหร่ายสังเคราะห์แสงเหมือนมีโรงไฟฟ้าในตัวเลยสินะครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพลังงานที่ได้จากสาหร่ายเนี่ยเอ่อสำคัญมากนะคะ อาจจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมดที่หอยต้องการเลย
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะที่ทำให้มันตัวใหญ่ได้ขนาดนี้ แม้จะอยู่ในน้ำที่อาจจะไม่ได้มีอาหารเยอะมากนัก แล้วไอ้สีสวยๆที่เราเห็นเขียวๆน้ำเงินน้ำตาลเนี่ย ก็มาจากสาหร่ายพวกนี้เหมือนกัน
แสดงว่าชีวิตมันผูกกับสาหร่ายแล้วก็แสงแดดมากๆเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องการน้ำใส แสงถึง อุณหภูมิพอเหมาะ
แบบนี้ก็เอ่อเปราะบางมากเลยสิครับ ถ้าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดอ่อนสำคัญเลย ถ้าอุณหภูมิน้ำสูงไป หรือน้ำขุ่น แสงไม่พอ สาหร่ายก็จะหนีไป เกิดภาวะฟอกขาวหรือ bleaching เหมือนที่เราเห็นในปะการังนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ หอยก็จะขาดพลังงานหลัก อ่อนแรงลง เผลอๆก็ตายได้ด้วย อย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่เกิดฟอกขาวรุนแรง หอยมือเสือในอ่าวไทยก็โดนผลกระทบหนักมากค่ะ
นอกจากเป็นเกษตรกรแล้ว ยังมีบทบาทอื่นอีกไหมครับ เห็นว่าช่วยกรองน้ำด้วย
อืม ใช่ค่ะ เป็นเหมือนโรงกรองน้ำมีชีวิตขนาดยักษ์เลย คือมันเป็นสัตว์กรองกินอาหาร filter feeder มันจะสูบน้ำทะเลเข้าไปเยอะมาก แล้วก็กรองเอาพวกแพลงก์ตอนตะกอนเล็กๆ กินเป็นอาหาร
ช่วยให้น้ำใสขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้น้ำในบริเวณนั้นสะอาดขึ้น ซึ่งก็ดีต่อสัตว์อื่นๆ โดยเฉพาะปะการังที่ชอบน้ำใสๆด้วยนะคะ
แล้วเปลือกใหญ่ ๆ ของมันล่ะครับ นอกจากแข็งแรงแล้วทำอะไรได้อีกครับ
เปลือกนี้ก็สำคัญมากค่ะ ทำหน้าที่เหมือนวิศวกรระบบนิเวศเลย คือด้วยความที่มันใหญ่มาก ก็กลายเป็นพื้นผิวแข็ง เป็นบ้าน เป็นที่หลบภัย ให้สัตว์ทะเลเล็กๆ ได้เยอะเลยค่ะ พวกปู กุ้ง ปลาเล็ก
อ๋อ เป็นเหมือนคอนโดให้สัตว์อื่นอยู่ว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในแนวปะการังได้เยอะหน่อยนะคะ
เรื่องการสืบพันธุ์ก็น่าสนใจนะครับ เห็นว่าเป็นเอ่อสองเพศในตัวเดียว
ใช่ค่ะ จัดเป็นเฮอร์มาโฟไดต์แต่ก็มีวิธีป้องกันไม่ให้ผสมกับตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่จะปล่อยสเปิร์มออกมาก่อน แล้วก็ทิ้งช่วงสักพักค่อยปล่อยไข่ หรือบางทีหลาย ๆ ตัวในบริเวณใกล้ ๆ กัน ก็จะปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ออกมาพร้อมกันเลย เรียกว่า mass spawning
พร้อมกันทีเดียวเพื่อเพิ่มโอกาส
ใช่ค่ะ เพิ่มโอกาสผสมข้ามตัว แล้วก็เอ่อไข่นี่ออกมาทีเป็นล้านล้านฟองเลยนะคะ
อ๋อ เยอะมาก แล้วความเชื่อผิดๆที่ว่ามันหนีบคนได้ หรือหอยกินคนล่ะครับ อันนี้จริงไหม
อ๋อ อันนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันใหญ่เลยค่ะ คือเปลือกมันแข็งแรงก็จริง แต่มันปิดเปลือกค่อนข้างช้านะคะ มันไม่ได้เร็วพอที่จะหนีบขาคนได้ทันแบบนั้น กลไกมันคือป้องกันตัวไม่ใช่การโจมตี
โอเค สบายใจไปเปลาะหนึ่ง แต่สถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้ก็น่าห่วงใช่ไหมครับ ประชากรมันลดลงเยอะมาก
ค่ะ ภัยคุกคามหลักๆ ก็มาจากการจับมากเกินไป ทั้งกินเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อยึดเปลือกที่ราคาดี เอาเปลือกไปทำของ หรือจับตัวเล็กๆ ไปขายให้คนเลี้ยงปลาสวยงามด้วยนะคะ
แล้วก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย โดยเฉพาะโลกร้อน
ใช่ค่ะ อันนี้กระทบโดยตรงเลย อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น ก็เสี่ยงต่อการฟอกขาวอย่างที่คุยกันไป แล้วบวกกับปัญหามลพิษ ความเสื่อมโทรมของแนวปะการังอื่น ๆ อีก ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์นะคะ
สถานการณ์คุ้มครองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งระดับโลกแล้วก็ในไทย
ค่ะ ระดับสากลหอยมือเสือทุกชนิด อยู่ใน ไซเตส Appendix สอง นะคะ คือการค้าต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ส่วนในประเทศไทยเนี่ย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภท สอง ตามพรบปี สองห้าสามห้า เลย คือห้ามล่า ห้ามค้า ห้ามมีไว้ในครอบครองเด็ดขาดค่ะ แม้แต่เปลือกที่เป็นซากก็ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
โอ้โห เข้มงวดเหมือนกันนะครับ แล้วมีความพยายามจะช่วยอนุรักษ์มันบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีความพยายามอยู่ อย่างกรมประมงก็มีโครงการเพาะเลี้ยงแล้วปล่อยลูกหอยคืนสู่ธรรมชาติ ทำมานานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ปี สองพั
ห้าร้อยสามสิบหก นู่น แล้วก็มีความร่วมมือในระดับชุมชนด้วย อย่างที่เกาะเต่าก็มีโครงการสถานอนุบาลหอยมือเสือ ช่วยดูแลลูกหอยเล็กๆ ก่อนจะเอาไปปล่อยในทะเลจริงๆ ซึ่งก็น่าสนใจมากค่ะ
ดีจังเลยครับ แสดงว่าก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้าง ต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายส่วน
ใช่ค่ะ ต้องช่วยกันทั้งปกป้องที่อยู่ ฟื้นฟูประชากร แล้วก็ลดภัยคุกคามต่างๆ ด้วยค่ะ
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นว่าหอยมือเสือเนี่ย ไม่ใช่แค่หอยยักษ์สวยๆ แต่มันเป็นส่วนสำคัญมากของระบบนิเวศแนวปะการัง กรองน้ำเป็นบ้านให้สัตว์อื่น
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปราะบางมากๆ กับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเพียงเล็กน้อย
ครับ สถานการณ์ของมันก็เลยเหมือนเป็นตัวสะท้อนสุขภาพของทะเลเราได้เลย สุดท้ายนี้ก็อยากชวนคิดต่อนะครับว่าสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ อายุยืน แต่กลับอ่อนไหวกับการเปลี่ยนแปลงของบ้านตัวเองขนาดนี้ เอ่อ เราจะมีทางไหนอีกบ้างที่จะช่วยให้ยักษ์ใหญ่ใจดีพวกนี้ยังอยู่คู่ทะเลไทยให้คนรุ่นหลังได้เห็นความมหัศจรรย์นี้ต่อไปได้บ้างครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดปุ่ม subscribe หรือกด like เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สารพันธรรมชาติ PODCAST